Sprunki นั่นเองครับผิดขออภัยนะครับ มาเป็นเกมนี้นะครับ ผมก็ได้ใส่ตัวนี้ เข้าไป
Hello, would you like to have some fun with us right now?
โอ้ เอาออกก่อนนะผมขอปิดเสียงได้ไปขออนุญาตเปิดปิดเสียงอันนี้ตัวอะไรอืมตัวนี้ก็ดีอยู่นะเออเนี่ยไม่พูดอะไรเลยเหรอตัวนี้
Come on, go sing along with
เออผมอยากรู้ว่าลูกบวกมันคืออะไรอ่ะผมอยากรู้
Would you
ผมอยากกดเข้าไปจัง
with us right now? Come on, go sing along with us in this fun time. Hello, would you like to have some fun with us right now?
เอ๊ะ
Come on,
ต้นไม้
along with us in this fun time. Hello, would you like
จะรู้เสียงตัวนั้นอะไรตีเหมือนตีตีเนี่ยก็เอาออกเลยพัฒทิพย์คอมพิวเตอร์
Come on, go sing along with us in this fun time.
เออ
Hello, would you like to have some fun with
เอาออกทั้งหมดนี้ผมอยากฟังในตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ตัวตัวนี้อะครับถ้าแบบถ้าผมทำไปแบบเป็นเสียงแบบเป็นหุ่นยนต์อะเอาดวงพระอาทิตย์ก่อนตึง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 เอ๊ะเอ๊ะทุกคนนะผมขอแบบครับมีอันนี้ที่ยังไม่ได้ใช้ไปก่อนหน้านั้นนะตัวนี้ออกได้เสียงเลยตัวนี้แหละเพื่อนเพื่อนยังไม่ได้ใช้
Hello, would you like to have some fun
ผม
with us right now?
ไปกัน
Come on, go sing along with
นะครับทุกคนเริ่มแหลกขึ้นแล้วมันเริ่มแหลกนะครับ
ตัวที่ยังไม่ได้ใช้
ตัวนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ นะครับ ขออนุญาตที่ขอจะหยุดคลิปก่อนนะ นะครับ ผมเผลอแบบ นะ ตัวสีน้ำเงินมีเสียงน่ากลัว เอ้า โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ น่ากลัว ถึงด่านนี้แล้วอะ ดีครับอาจจะถึง
อะไรอ่ะ เออทุกคนตายอะไรไม่มีทางออกอะไรก็ไม่รู้นะ
ครับ
ลานหนีไปหนีไปหนีไป หนีหนี
โอ้ นะครับทุกคนครับตัวไหนมีเสียงทุกตัวก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ กลัว กลัว โอ้กลัวกลัว น้ำมานะครับ เราแต่งตัวใหม่ตอนเสียง ต้องรอจังหวะมั้งคนเนี้ย อะไรอ่ะ น่ากลัว นะครับทุกคน คือตัวผมที่ผมยังไม่ได้ใช้นะ
ไปด้วย เห็นไหม
ทุกคนน่ากลัว นะครับ นะครับ เอ๊ะ
เชื่อที่ดีที่สุด
นะครับ ตัวที่ที่ที่ดีที่สุดมาก
ให้ฟังเพลงเลย ให้ฟังเพลง
ให้เขาฟังเพลงมาก่อนนะครับ แล้วต่อเป็น อี พี สอง ลาก่อน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บ๊ายบาย เอา